สวัสดีครับลูกค้าทุกท่านนะครับวันนี้นะครับผมในนามของบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับผมจะมานำเสนอเครื่องพ่นกำจัดแมลงที่ชื่อว่า SOLO PORT สี่สามนะครับตัวนี้นี่เองครับตัวนี้นะครับก็ผมขอ guideline ครับตัวนี้ครับ ทุกเขตทุกตำบลทุกหน่วยงานทางราชการควรจะมีไว้นะครับเพราะเป็นเครื่องที่พ่นได้อย่างมีประสิทธิภาพราคาไม่แพงผ่านมาตรฐานกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์แล้วก็มีผลรับรองจากประเทศเยอรมันนะครับว่าสามารถพ่นกำจัดแมลงได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับรวมถึงควบคุมเชื้อโรคได้นะครับ ครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวที่ ถือว่าเป็นตัวที่ดีที่สุดตัวหนึ่งนะครับที่ เอาไว้พ่นกำจัดแมลงรวมถึงฆ่าเชื้อโรคนะครับแล้วบริษัท ENRICH FOGGER เราก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยรวมถึงในตลาดเอเชียด้วยนะครับก็ลูกค้าท่านใด อยากเห็นเครื่องหรือว่าอยาก เอาไปใช้หรือหน่วยงานท่านใดอยากเห็นการสาธิตก็โทรมาได้นะครับบริษัท ENRICH FOGGER ประเทศไทยจำกัดนะครับครับผมก็ศูนย์ สอง สี่ สาม เก้า เจ็ด สอง แปด เก้าโทรหาเราได้นะครับเราจัดส่งได้ทั่วประเทศไทยเลยครับ ขอบคุณมากเลยครับ